สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เจนนี่จะมาทำ Pesto ต้นกระเทียมป่าแล้วก็ ผสมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบนะคะว่ามีอะไรมั่งทำง่ายๆนะคะ Pesto เราเอาไปกินกับพวกเส้นพาสต้าเนาะต้มเส้นพาสต้าเสร็จแล้วก็มาใส่ Pesto กินนะคะ กินแบบง่ายๆ กินแบบคนอิตาลีนะคะ สูตรนี้เจนนี่ได้มาจาก คนแก่ที่เจนนี่ดูแลอยู่เนาะแฟนเขาเป็นคนอิตาลีนะคะเขาก็บอกสูตรมาคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะมาลองทำดูนะคะ ว่าจะสำเร็จไหม เพื่อนๆมาลองทำตามกันดูนะคะ ว่าจะทำได้ไหมมาลองดูกันนะคะ ส่วนประกอบของ Pesto ก็จะมีนี่นะคะ ต้นกระเทียมป่านะคะ เจนนี่ก็ได้หั่น เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว แล้วก็ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วนะคะ แล้วก็มี olive oil นะคะ หรือน้ำมันมะกอกเนาะน้ำมันมะกอกแล้วก็ พามาซานชีสนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะเจนนี่ใส่แบบนี้เลย2ตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้มันเหลือครึ่งนึงเจนนี่ก็จะใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ พามาซานชีสเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเจนนี่ก็จะ ปั่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก่อนเนาะ บดให้มันละเอียดนะคะไม่ต้องเอาละเอียดมากเนาะ อันนี้คือสูตรเขาบอกมาอย่างนี้นะคะบอกว่าไม่ต้องละเอียดมาก เวลากินไม่ได้ กรุบๆนะคะ นี่นะคะทีนี้ก็จะปั่นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ปั่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ตามด้วย ใบกระเทียมป่าค่ะ ปั่นต่อไปเลยนะคะ สูตรเขาไม่บอกนะคะว่ามาเท่าไหร่เจนนี่เอาแต่ใบมันนะคะ คือเขาบอกว่าให้ลองทำลองดูอะค่ะทีนี้ก็จะมาลองทำดูว่ามันจะได้ไหม เขาว่าทำไม่ยากอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ค่อยทยอยใส่ลงไปอีก ใส่ให้หมดเลย เจนนี่ใช้ประมาณ1ถ้วยใหญ่เลยนะคะ1ถ้วยใหญ่เลย เดี๋ยวเจนนี่ปั่นให้ละเอียดแล้วมาดูกันนะคะ พอเจนนี่ปั่นได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะเจนนี่ก็ทยอยใส่ olive oil ลงนะคะ น้ำมันมะกอกเนาะทยอยใส่ลงไปเจนนี่ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเลยนะคะที่แรกค่ะ แล้วเจนนี่ก็จะปั่นอีกนะคะเพราะเจนนี่คิดว่ามันแห้งไปอะค่ะมันแห้งๆจะปั่นให้มันละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ทยอยใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกเนาะเมื่อกี้3ช้อนโต๊ะแล้วนะคะใส่ลงไปอีกค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะเป็น5ช้อนโต๊ะแล้วนะคะเพราะไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกเยอะนะคะเขาบอก เจนนี่ทยอยใส่ไปก่อนค่ะ แล้วก็ปั่นอีกค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ใส่มันมะกอกไปอีกสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะปั่นอีกนะคะ จะละเอียดแล้ว เดี๋ยวปั่นอีกสักรอบนะคะเจนนี่ปั่นอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนปั่นเสร็จนะคะ พอปั่นละเอียดได้ประมาณนี้นะคะเห็นหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ นี่ปั่นละเอียดเลยละเอียดเลยค่ะ แล้วเจนนี่ก็จะใส่นี้ลงไปค่ะ พามาซานชีสนะคะลงไปค่ะ กะเอาเลยค่ะชอบมากใส่มากไปเลยเจนนี่ใส่เยอะลงไปเลยนะคะ ใส่เยอะไปเลย ใส่พามาซานชีสลงไปเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ปั่นให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เราชอบมากแล้วก็ใส่มากเลยพามาซานชีสอะค่ะ ปั่นปั่นปั่นให้เข้ากันไปเลยค่ะ นี่ น่าทานมากเลยเนี่ย แล้วก็เจนนี่ก็ใส่มันมะกอกลงไปอีกนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะช้อนโต๊ะสุดท้ายแล้วค่ะใส่ลงไปอีกเพิ่มอีกค่ะ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราปั่นลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกค่ะ ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเจนนี่ปั่นเสร็จนะคะ เจนนี่ว่าส่วนผสมมันแห้งไปนะคะ พอใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปแล้ว มันแห้งไปเนาะ เดี๋ยวเจนนี่จะเพิ่มน้ำมันมะกอกไปอีกค่ะ เพิ่มอีกสัก2ช้อนค่ะ เพราะว่า Pesto มันต้องออกมันๆนะคะ2ช้อนประมาณ2ช้อนครึ่ง เพิ่มอีก2ช้อนครึ่งนะคะ มันต้องออกมันๆนะครับ เดี๋ยวปั่นอีกค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ วันนี้ทำออกมาทำข้างนอกหลังบ้านนะคะ เพราะอากาศดีมาก ทำที่สวนหลังบ้านค่ะ เรามาดูกันนะคะ สังเกตดูคิดว่าคงจะได้แล้วค่ะ เพราะต้องใส่น้ำมันเพิ่มแล้ว นี่ดูก่อนนะคะว่าได้หรือยังเอ่ยโอ้ยได้แล้วค่ะ โอ้ยแบบเลิศมากเลย ไม่ต้องไปซื้อเขากินค่ะ แบบนี้ทำเอง ต้นกระเทียมป่าแล้วไว้เก็บเอง ไปเก็บเมื่อวานนี้นะคะ โอ้ย เลิศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูนะคะว่า น่าทานไหม นี่นะคะทุกคน Pesto แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ Pesto ต้นกระเทียมป่ากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ ดูนะคะ น่าทานไหมเอ่ย เราไปใส่กับพาสต้านะคะ ทุกคน แล้วก็อกไก่นะคะ อกไก่ต้มแล้วก็พาสต้าต้มนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาใส่อันนี้ลงไปค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แค่นี้พอเลยค่ะ เพราะว่าคนอิตาลีเขาจะกินแบบง่ายๆเนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ไปลองทำลองดูนะคะ เจนนี่ก็ลองผิดลองถูกค่ะ นี่ก็เป็นการทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้สูตรเข้ามาเนาะ ได้สูตรมาวันนี้ก็มาทำวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีต้นกระเทียมป่าอยู่แล้ว มีข้อสงสัยอะไรก็ ถามเจนนี่มานะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะบอกนะคะว่า ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าดูคลิปไม่เข้าใจกันเนาะ ยังไงก็ถามเจนนี่ได้เขียนคอมเมนต์ถามได้นะคะ ยังไงเจนนี่ก็ขอฝากคลิปของเจนนี่ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนนี่ด้วยนะคะ